ฮะ เดี๋ยว กูเพิ่งเข้ามาปุ๊บใคร login จากที่อื่นวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยใคร login วะเนี่ย ฮ่าหลังจากเมื่อกี้นะครับรหัสเราโดนแฮ็กไปนะครับก็เลยเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ไม่ได้โดนแฮ็กหรอก แม่งไม่รู้ใครเข้ารหัสว่ะอยู่ดีๆแม่งก็เข้าเฉยแล้วพี่ก็ทำคลิปไม่ได้เว้ยงงเลยอ่ะมาที่กิจกรรมแรกนะฮะจะเป็นโปรสุดร้อนแรงในการต้อนรับซัมเมอร์เป็น Mystery Box นั่นเองนะทุกคนมหากรรมการรวม skin ที่เยอะที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แต่มันก็เป็นต้นต้นปีอะเนาะมันไม่รู้เยอะที่สุดจริงไหมมันมีการการันตีไว้เรียบร้อยนะฮะว่าฮีโร่ที่คุณไม่มีในสิบครั้งเนี่ยคุณจะได้ในหนึ่ง skin แน่นอน เอ้ยหรือพูดสลับกันว่าคือถ้าพวกเองสุ่มสุ่มในสิบครั้งเนี่ยเองจะได้หนึ่ง skin ที่เองไม่มีอย่างแน่นอนแต่ระวังได้ skin พวก heroic พวกนี้นะครับคือมันรวมทุก skin อ่ะเออแล้วแต่ดวงอ่ะแต่ถ้าใครแบบคุ้มสุดเลยนะใครที่ไม่มี skin พวกเนี่ยแรดหรือว่าพวกอ่ายอนพวกเนี้ยพี่ว่าคุ้มนะเพราะมันมันราคามันหลักพันนะฮะพวกนี้มันแล้วก็พร้อมการันตีหนึ่ง skin ใช่ไหมเมื่อเก็บครบห้าสิบเหรียญเนี่ยเฉพาะ skin และฮีโร่ที่ร่วมกิจกรรมเท่านั้นอ๋อ มันไม่ได้ทุก skin แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ว่าทุกคนมันเฉพาะ skin ที่ร่วมกิจกรรมเดี๋ยวไปดูอันอื่นดีกว่ามาผมอาจจะทำคลิปช้าไปหน่อยนะฮะแต่ว่ามาฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับช่องอื่นอาจจะทำไปบ้างแต่พี่จะเน้นรายละเอียดให้เยอะกว่าเดิมนะฮะแล้วก็กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมฟรีของสงกรานต์นะฮะจะมีแปด แปด skin ที่แจกแล้วก็พร้อมกับตัวสยามนาคาของเวเรสนะฮะเดี๋ยวเราไปอธิบายอีกทีแล้วก็พร้อมกับโค้ดหนึ่งร้อยบาทสำหรับผู้ใช้ Shopee แบบคนคนใช้ใหม่นะทุกคนพี่บอกเลยอย่าไปเลือกช็อปไอโค้ดนี้นะฮะเพราะว่าเฉพาะคนใช้ใหม่เท่านั้นนะครับอ่ะต่อไปตอนช่วงนี้เนี่ยพี่บอกได้คำเดียวว่าเราควรเติมตังค์นะฮะเพราะโปรโมชั่นเติมคูปองเติมพิเศษหนึ่งคูปองมาแล้วนะฮะลุ้นรับ skin ระดับ legend หรือว่ารางวัลถาวรทันทีในกิจกรรมโปรร้อน Summer Mystery Box อีกแล้วนะฮะทุกคนที่จริงช่วงนี้มันก็ควรปิดเทอมใช่ปะ <laughs> พี่ยังไม่ปิดเทอมเลยเว้ยดวงไม่เงยไม่ดีเลยจริงๆต่อไปนะฮะจะเป็นการเปิดตำนานสยามนาคาของเวเรสนะฮะซึ่งจะมีวัดอ่านี่เป็นวัดอะไรวะวัดร่องเสือเต้นจังหวัดเชียงรายต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินวัด วัดร่องเสือเต้นอ๋อการเปลี่ยนสีแบบนั้นอ๋อต่อไปจะเป็นพญานาคหน้าวัดนะฮะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังซึ่งนี้จะเป็นบทที่หนึ่งนะแล้วก็บทที่สองเนี่ยจะเปิดในวันที่ห้าเมษายนแล้วก็บทสุดท้ายจะเปิดในวันที่เก้าเมษายนซึ่งจะมีพวกเนี่ยเสียงภาคอะไรพวกนี้น่าจะให้เราเก็บสะสมนะฮะพอเก็บสะสมครบสิบสองอันแล้วมันจะได้กรอบโปรไฟล์สุดเท่นะฮะพี่คิดว่ามันควรจะได้นะทุกคนควรจะมาทำนะฮะการทำก็ไม่ยากนะฮะตอนแรกก็อันนี้ก็รับจำนวนในการเนี่ย login เล่นโหมดห้าห้าหรือว่าใช้ไอเทมความสัมพันธ์ไอเทมความสัมพันธ์ก็คือดอกไม้นะฮะโอนให้คนอื่นเขาหรือว่าให้แฟนให้เพื่อนอะไรก็ได้พอใช้ไปปุ๊บมันจะเห็นปะเหลือหนึ่งครั้งเราก็แค่เปิดปุ๊บเพื่อลุ้นรับการ์ดนะฮะทุกคนซึ่งตอนเนี้ยพี่เปิดไปแล้วสามครั้งแล้วก็ได้ครั้งละการ์ด แล้วก็ได้การ์ดเดิมครับ ซึ่งการ์ดเดิมเนี่ยพี่คิดว่าอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการแชร์เพื่อนได้ด้วยนะซึ่งตอนนี้มันบอกว่าตามหามหาเทวีพญานาคเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่าว่ามันตามหายังไงนะ อ่านี่คือการตามหามหาเทวีพญานาคนะฮะพอทุกคนกดเข้ามาในหน้าเมื่อกี้แล้วมันจะขึ้นต้นว่า skin ฟรีต้อนรับสงกรานต์มันจะให้เราเลือกใน skin พวกนี้เลือกเลยนะเลือกมาหนึ่ง skin หรือไม่ก็เลือกคูปองส่วนลดแต่ถ้าให้พี่แนะนำเนี่ยเห็นปะคูปองอีกสองชั่วโมงมันแจกแค่ห้าร้อยโค้ดถ้าตอนนี้มันแจกไปแล้วคือมันหมดแล้วแล้วอีกอย่างคูปองเนี่ยมันเฉพาะผู้ที่สมัครใหม่ของ Shopee เท่านั้นนะหนึ่งร้อยบาทเนี่ยซึ่งพี่พูดตรงๆว่ามันไม่คุ้มแล้ว skin มอเลนตัวไวโอเลตหรือว่าทาร่าหรือว่าสกัดไอ้พวกเนี้ยมันมีแจกนะฮะในกิจกรรมต่างๆมีแจกโดยฉะนั้นพี่เห็นคนว่าเลือกเวอเรสนะฮะทุกคนแล้วก็ กดลุยเลยนี่เห็นปะ มันอ่ะพอเรากดลุยเลยใช่ไหมมันจะบอกว่าเลือกไอเทมที่ต้องการได้เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นไม่สามารถเปลี่ยนได้ภายหลังก็คือเลือกแล้วเลือกเลยแล้วเวอเรสเนี่ยพี่ไม่แน่นอนว่าอนาคตเนี่ยมันจะมาให้เราอีกไหมนะฮะเราก็กดเลือกเวอเรสไปแล้วก็เช็คอะไรเรียบร้อยเนี่ยปะคุณไม่สามารถเปลี่ยนรางวัลได้แล้วอ่ะพี่เลือกเวอเรสนะฮะทุกคนแล้วต่อไปเนี่ยกิจกรรมนี้คือกิจกรรมฟรีอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะให้เราลดราคาจากเก้าร้อยสิบคูปองเนี่ยเพื่อให้เหลือคูปองที่น้อยที่สุดก็คือเหลือศูนย์คูปองนะฮะจะมีการลดราคาสาม สามช่วงนะช่วงแรกจะเป็นลดราคาด้วยตัวเองก็แค่กดไปปุ๊บอ่าบ้ามันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงอ๋อพวกเองลดปุ๊บพวกเองจะเหลือเท่าไหร่นะแล้วก็อาจจะกดยืนยันหรือว่าโค้ดของคุณก็ได้อ่ะพวกเองเห็นโค้ดนี้ไหม <laughs> พี่ไม่ขออะไรมากเลยช่วยเอาไปก๊อปไปวางหรือว่าเอาโค้ดของตัวเองเนี่ยวางไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะฮะแล้วก็พวกเราชาว เอฟ ซี ของอ่าไม่ว่าจะเป็นก้อนลายย่าตาลีบันหรือว่าพี่ Kilopond นะจะมาช่วยกันเอาโค้ดนี้ไปวางนะฮะโอเคไหมเอาโค้ดพี่ไปวางด้วยนะพี่อยากได้ skin แล้วก็เอามาทำคลิปครับ อ่าแค่กดคัดลอกนะฮะทุกคนแค่นี้เองแล้วก็พอคัดลอกแล้วก็เอามาวางเป็นปกตินะฮะไม่มีอะไรแปลกๆแต่ถ้าโค้ดของเราเราไม่รู้ว่าเอาได้จากไหนก็คือนี่เอาตรงนี้เออก็กดคัดลอกแล้วก็เอาไปวางให้เพื่อนเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะ จำได้ไหมโค้ดที่เราพี่บอกว่าเราจะต้องเอาโค้ดมาจากเพื่อนเนี่ยเราสามารถเอามาวางที่ช่องนี้ได้เหมือนกันนะฮะซึ่งพี่ยังไม่มีโค้ดไงตอนนี้พี่เลยวางให้ดูไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหาโค้ดแป๊บเดียวเชื่อพี่ไม่นานใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์พี่มีเยอะพี่หาแป๊บ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้โค้ดแล้วนะครับเป็นโค้ดของพี่ปาล์มอ่ะเอาโค้ดมาปุ๊บกดวางตรงนี้เห็นปะเป็นโค้ดนี้ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ด้วยนะครับฝากของพี่ปาล์มด้วยแล้วก็กดยืนยันพอกดยืนยันปุ๊บเห็นปะทุกคนฮะ พี่เหลือแค่สองร้อยแล้วครับ ทุกคนครับ อ๋อเมื่อกี้คือรอบอ๋อช่วยปาล์มคงเหลือคือเหมือนพี่ปาล์มจะเหลือแค่สองร้อยแล้วนะฮะทุกคนอ่ะกดช่วยเพื่อนเลยหรือว่าพี่เหลือสองร้อยวะแคปหน้าจอแชร์ไปให้เพื่อนลดราคาห้า อ๋อมันจะลดแค่ทีละห้าคูปองนะฮะแต่พี่ว่าถ้าคนดูคลิปเราเยอะเนี่ยช่วยกันแชร์เนี่ยมันก็จะดีนะเพราะว่าถ้าช่วยกันแชร์พวกเองก็เอาลิงก์เนี่ยมันมันแบบสามารถลิงก์ซ้ำได้อะแต่ว่าซ้ำได้แค่วันนี้และพรุ่งนี้ค่อยมาซ้ำใหม่นะทุกคนโดยฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปหาลิงก์ใหม่ๆเลยเห็นปะพี่ลดราคาครั้งเดียวแล้วก็สามารถทำอะไรลดได้ด้วยตัวเองด้วยเห็นปะ คือทำไมทำแบบนี้ได้เพราะเวลาเราแชร์โค้ดของเพื่อนเข้ามาเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะช่วยเพื่อนหนึ่งครั้งต่อวันนะฮะคุณมีสิทธิ์ที่จะช่วยเพื่อนในหนึ่งครั้งแล้วเราก็จะได้พอช่วยเพื่อนหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บรับ รับไอ้ส่วนลดนี่เพื่อนเห็นปะกะดวงดีไป อ่าตอนนี้ทุกคนมาพบกันในเพจ Garena RoV Thailand นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skin Veres skin ฟรีเนี่ยมีท่าหรือว่ามีเอฟเฟกต์ skill ยังไงบ้างแต่ว่ารู้อยู่แล้วนะฮะที่จะเป็น skill ที่หนึ่งอันนี้น่าจะเป็น skill passive นะฮะอ่าเป็นอ่าพุ่งออกไปแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง skill เป็น ulti อุ้ย ทุกคนสังเกตนะฮะถ้า ulti เนี่ยมันจะมีพญานาคออกมาหลายเศียรมาก ซึ่งทุก skill เนี่ยเป็นพญาพญานาคหมดเลยคือพูดง่ายๆว่า มันคุ้มอ่ะและคุ้มมากๆด้วยเพราะว่ามันเป็น skin ฟรีและเอฟเฟกต์ skill สวยมากนะฮะทุกคน อย่าลืมมาแลกแล้วก็เอาโค้ดพี่ไปแลกด้วยนะโอเคไหมให้เราจะไปที่กิจกรรม Mystery Box กันนะฮะหรือว่าเราจะไปสุ่มกันเดียทุกคนในราคาแค่สามร้อยเจ็ดสิบคูปองก็สามารถได้ skin ระดับสูงได้แล้วนะครับก็กดเข้าไปมุมซ้ายเมื่อกี้ที่พี่กดนะฮะแล้วพี่แนะนำนะฮะให้เรากดลดลดครั้งแรกเนี่ยเปิดที่สามร้อยเจ็ดสิบคูปองมาเลยเพราะว่าพอเปิดที่สามร้อยเจ็ดสิบคูปองเนี่ยเดี๋ยวเรารับอ่ะมันจะมีรางวัลที่จริงอ่ะมันจะมีให้เราเลือกตรงนี้ด้วยนะถ้าเรากดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าถามว่ามันคุ้มไหมซึ่งมันคุ้มมากเพราะเห็นปะมุมซ้ายบนมันบอกว่าการันตีหนึ่ง skin ใหม่เมื่อรับครบห้าสิบกล่องเหรียญทองก็คือพอพวกเองกดแค่ไอ้สามร้อยเจ็ดสิบคูปองอ่ะเองก็จะมีโอกาสได้ถึงห้าสิบกล่องเหรียญทองแล้วเองก็มีโอกาสที่จะรับสอง skin ฟรีคือ skin มีน่ากับ skin ของซิปนะฮะเป็น skin ที่แบบมีน่าเป็นบอสส่วนซิปเป็นลูกเด็กข้างไข่อ่ะทุกคน <laughs> ซึ่งไอ้ย่าก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วนะฮะคือมันบอกอย่างชัดเจนว่าเพียงสิบครั้งการันตี skin ฮีโร่ที่คุณยังไม่มีแล้ว skin เหล่านั้นเนี่ยพี่เดี๋ยวแป๊บนะมันดูตรงไหนว่ามี skin ไหนบ้างวะ อ่ะก็กฎกติกาก็มาอ่านกันเอาเองแล้วกันนะฮะพี่ก็ไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะฮะพอไม่มีตังค์นะฮะใครอยากให้สุ่มก็สามารถ donate กันมาได้นะครับผมฟังเบอร์ชัดๆศูนย์หกสี่ศูนย์สี่เจ็ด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 หกนะครับ <laughs> พี่บอกในคำเดียวว่ามี skin ใหม่มาเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้พี่หมาขอเอาหน้าบังไว้ก่อนนะครับก็ให้ทุกคนกดเข้ามาที่ร้านค้าพันเนจรนะฮะทุกคนเห็นไหมเอ้ยเองคนเห็นแล้วว่าเดี๋ยวพี่พี่ขยับให้แป๊บเดียว เดี๋ยวพี่ขยับไป อ่ะเดี๋ยวพี่ขอย้ายหมามาฝั่งนี้นะฮะทุกคนพวกเองสังเกตดีๆนะฮะตอนนี้กิจกรรมเนี่ยมันของคนอื่น bug ไหมพี่ไม่รู้นะฮะแต่ของพี่มันมัน bug นะทุกคนคือในราคา สิบเก้า คูปองเนี่ยมันจะสุ่มให้ได้ skin ที่เป็น skin ระดับ rare limited edition นะครับทุกคนหรือว่าเป็น skin ของคิวเลนตัวนี้นั่นเองนะฮะเป็น skin ที่มีชื่อว่าอะไรเนาะไลออฟอะไรสักอย่างเดี๋ยวไปดูในนี้ดีกว่าไปอ่าเนื่องด้วยเมื่อกี้พี่หมา bug นะฮะต้องขอโทษด้วยจะเป็นมาอธิบายในเพจดีกว่า skin ใหม่ อาร์ พี แอล The Night Crawl หรือว่าผู้อ่าพูดง่ายภาษาไทยว่ากรงเล็บแสงแสงนะฮะทุกคนจะมีการสุ่มในร้านค้าภายในจรตั้งแต่วันที่ สอง เมษายนจนถึง แปด เมษายนเพียงแค่ หก วันเท่านั้นนะฮะ หกถึงเจ็ด วันเท่านั้นนะครับทุกคนซึ่งเราจะมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ก็จะเป็นส่วนแรกก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะชุดใช่ไหมชุดคิวเลนมีทั้งหมดสามสีจะมีสีเขียวสีน้ำมันออกม่วงม่วงใช่ไหมแล้วก็จะเป็นสีแดงๆนะฮะสีแดงเลือดแล้วก็ต่อไปจะเป็นอ่าพวกเขาเรียกว่าอะไรวะไอที่เป็นเป็นเป็นมงกุฎปะทุกคนมงกุฎหรือว่าปลอกปลอกคอข้างหลังคอวะไอเนี่ยพี่ไม่แน่ใจวะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นดาบนะฮะดาบแห่งแสงเพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์พิเศษแล้วก็เอฟเฟกต์อ่าเอฟเฟกต์โปรลีกทั่วไปนะฮะไม่มีอะไรมากซึ่งพี่คิดว่าพวกเองควรจะมาสุ่มกันนะฮะเพราะว่าเป็น skin ที่ ถ้าถามว่าถ้าสุ่มแล้วแพงไหมราคาขั้นต่ำอะถ้ามันสุ่มหมดกระดานก็น่าจะประมาณห้าประมาณหกถึงเจ็ดร้อยนะฮะทุกคนถ้าถามว่าคุ้มไหมในระดับของ skin นี้เนี่ยก็ก็คุ้มละมั้งแล้วแต่ใครอะใครเล่นคิวเลนก็คุ้มหมดอะนะเปิดมาปุ๊บก็เป็นสีออกทองทองแต่มันเปลี่ยนชุดได้นะมาที่ skill ปกติในการฟันนะมันจะเป็นสีทองหรือว่ามีใบไม้ร่วงด้วยใช่ไหมเจ้าชายแห่งสีทองของเราเนี่ยต่อไปจะเป็น skill ที่หนึ่งนะฮะ ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะพี่ว่าเพราะว่ามันฟันเป็นสีทองแบบว่าเห็นชัดเจนอะแต่ว่าเราต้องมาสังเกตดู skill ulti ทีเฮ้ยมันพุ่งเป็นสีทองมันออกจะชัดเจนไหมนะที่ว่าโห แต่ skin นี้ข้อเสียมีชัดเจนนะฮะทุกคนคือ ulti มันเห็นนะดูดิมันเห็นรอยเท้าชัดมาก หรือว่าเอ้ยถ้า ulti ในป่าล่ะ เฮ้ยถ้าเอาง่ายๆทุกคนถ้าทุกคนไม่ได้เปิดไอตัว frame rate ระดับสูงไว้นะฮะมันก็จะเห็นไม่ชัดเจนนะเพราะว่าพื้นมันเป็นสีเขียวๆแล้ว ulti มันก็เป็นเหลืองเขียวนะฮะอุ้ยมี set item ด้วยว่ะเดี๋ยวเราเอา set item นี้ไปเล่นกันดีกว่ามั้งทุกคนพี่ว่า <laughs> เฮ้ยแต่ถ้าวิ่งในน้ำอ่ะเห็นชัดอยู่นะฮะทุกคนก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วราคาก็น่าจะค่อนข้างสูงถ้าคนดวงไม่ดีนะฮะเป็น skin ประจำราศีนะฮะพี่ตอนนี้มีก็จะมีราศีของ Scorpion ใช่ไหมก็จะมี Virgo มี Leo มี Libra แล้วก็มีของใหม่กำลังจะมาก็คือของยอนนะฮะเดี๋ยวพี่ขึ้นภาพไปดูโป๊ะเห็นไหมเป็น skin ของยอนด้วยนะครับเป็น skin ประจำราศีแล้วก็ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเลยจะเป็น skin ประจำราศีของตัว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 อะไรอะที่มันลำดาบอะ มันชื่ออะไรวะนึกจะลืมชื่อแม่งก็ลืมเฉยอะตัวเนี้ยเป็น skin แชมเปี้ยนของอันเนี้ยเซกิตอ๋อเซซาซาจิตาเรียสนะฮะทุยซาจิตาเรียสนะฮะทุกคนที่จริง skin นี้เนี่ยพี่เห็นว่ามันน่าจะเหมาะสมกับตัวธนูนะฮะซาจิตาเรียสแล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ skin เป็นม้าด้วยของยอนอะแต่ว่ายอนยอนเป็น skin อื่นนะทุกคนมาสุ่มกันได้ในราคายี่สิบห้าคูปองนะฮะที่หน้ากิจกรรมนี้ที่พี่ได้แนะนำใช่ไหมเราก็กดออกมาแล้วก็เข้ามาในหน้ากิจกรรมหลักนะฮะทุกคนแล้วก็มาที่คือเอาง่ายๆพอเราทำภารกิจเสร็จที่หน้ากิจกรรมนั้นเรียบร้อยนะฮะเราจะได้เหรียญที่เป็นลักษณะของ skin ที่เราได้เลือกไว้หนึ่ง skin นะฮะแล้วนำมาแลกได้ซึ่งเหรียญนี้จะแลกได้ในวันที่สิบเมษายนจนถึงยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้เท่านั้นนะฮะพี่คิดว่า skin นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่ง skin rare ที่หายากในเซตของตัว skin ไทยนะฮะให้มาแลกกันดีกว่านะครับทุกคนมันคุ้มนะฮะพี่พี่อยากให้ทุกคนแลกกันนะ อ่ะมาดูสรุปดีกว่านะสรุปกิจกรรมนะฮะในวันที่หนึ่งเมื่อวานเนี่ยจะเริ่มเป็นวันเริ่มของภารกิจต่างๆนานานะฮะเป็นภารกิจแรกก็อาจจะเป็นกรอบโปรไฟล์ฟรีแล้วก็อีกภารกิจหนึ่งจะเป็น skin สยามนาคาของเวอเรสนะฮะแล้วก็วันที่แปดเนี่ยจะเป็นวันที่เริ่มภารกิจของ login รับ skin ใหม่ของลิเลียน่านะฮะทุกคนแล้วก็จะมีอิกกี้ตัวใหม่กำลังจะมานะฮะทุกคนพี่บอกเลยว่าเก็บตังค์ไว้เลยปราสาทร้ายของต้องคำสาปเนี่ยกำลังจะมาแล้วอิกกี้นี่ถือว่าเป็น mage ที่โกงนะฮะเป็น mage assassin มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะต่อไปจะเป็นโหมดใหม่ที่มีชื่อว่าบีซิบบอลคือพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่เคยแนะนำไปแล้วอ่ะในคลิปก่อนๆลองไปดูได้นะบีซิบบอลพี่ไม่รู้มันเล่นเพื่ออะไรอ่ะพี่รู้แค่ว่าอาจจะสนุกแล้วมั้งก็วันนี้นะฮะมีกิจกรรมสรุปคร่าวๆก็เพียงแค่นี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะถ้าใครอยากให้ทำกิจกรรมอะไรแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมทิ้งโค้ดกันไว้ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะฮะจะได้ช่วยช่วยกันแชร์คลิปแล้วก็ช่วยกันทำภารกิจได้เสร็จใครเสร็จแล้วใครได้ตัวอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะคลิปนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์สามสามไปแล้วบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บอืม